วันนี้ พี่แอนนี่จะ ชวนมาเที่ยวสะพานปลานาเกลือนะคะ ที่สะพานนาเกลือเนี่ย สะพานปลาเนี่ยจะมี เรือประมงเยอะแยะเลย แล้วก็ ยังมาตกหมึกตกปลาได้ด้วยแต่ จะไม่ได้ตัวใหญ่ เท่า ออกเรือไปกับคนเรือนะคะ งั้นเนี่ยนาเกลือเนี่ย มันก็มี ความ เป็นชาวประมงอยู่มากทั้งเรือประมงพื้นบ้าน ทั้งเรือใหญ่ ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยยัง ออกเรือหาปลาหาปูหาหมึกกันเป็นชีวิตปกติ นะคะ เรื่องเล่าของนาเกลือก็มีหลายอย่าง อย่างเช่น ทำไมถึงเรียกนาเกลือ แล้วทำไมบางคนบอกว่าน่ากลัว เดี๋ยวคลิปอื่นๆจะเล่าให้ฟังวันนี้พามา ดูบรรยากาศ ของสะพานปลานาเกลือก่อน วิธีเข้ามาก็มาซอย ที่เขียนว่าปราสาทสัจธรรมหรือว่านาเกลือซอยสิบสอง พอเจอ เอ่อสามแยกก็ให้มาทางขวา เสร็จแล้วจะเจอโรงแรมเดอะไซอยู่ทางซ้ายให้เลี้ยวขวาข้างโรงแรมเดอะไซ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นซ้ายมือจะมีคานเรือ ชื่อคานเรือตะเหมือน ก็ มาเรื่อยๆอีกเขาอาจจะเก็บค่าผ่านทางนะคะ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทประมาณนี้ แล้วแต่ พอมาแล้วเนี่ยจะเห็นคนที่เขาชอบตกหมึกตกปลาเนี่ยเขาจะมา ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ มีคนมาตกปลา ถ้าเป็นมืดมืดโพเพแล้วเนี่ยเขาจะมาตกหมึกกัน ใครที่จะมาตกหมึกเนี่ย ต้องมาเดือนเดือนมืด มาเดือนหงายอาจจะไม่ได้หมึก สมัยที่พี่เป็นเด็กเนี่ย พี่ก็เคย ขี่รถลงมา ตกหมึกกับเพื่อน ก็มีแบตลูกนึงมีไฟสีสี แล้วก็มีตัวโย ตัวโยเนี่ยเดี๋ยว วันไหนลงไปตกหมึกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ คนนาเกลือนี่ก็ มีความเป็นประมงจริงๆ ส่วนมากชาวบ้านก็ทำกับข้าว ปลาทั้งห้าหรือปลาทั้งหลาย บางวันก็เป็นปลาทั้งหมด อย่างเช่น มีปลาทอด แล้วมีแกงปลาอีก พร้อมด้วย ปลาเค็ม เผลอๆมีปลาต้มมะกอกอีก ปลาต้มมะกอกนี่ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน มะกอกเนี่ย จะเรียกว่ามะกอกอะไรดีเขา เขาเรียกว่าลูกกะน้า ต้นมันไม่ค่อยมีแล้วล่ะ เราก็ แต่ก็ยังชอบกินอยู่ ก็คือ ต้มมะกอกเนี่ยนะ เขาใส่ปลาส่วนมากจะเป็นปลาอินทรี หรือปลาไอจี แล้วก็เอาลูกมะกอกที่เขาดองด้วยน้ำปลาเนี่ย ไปล้างเค็มออกก่อนหน่อย แล้วก็ใส่หมูสามชั้นด้วย จริงๆแล้วเมนูนี้ทำเป็นทุกบ้าน เรียกได้ว่า บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ก็อย่างว่าแหละมันเป็นอาหารพื้นบ้าน ของจังหวัดชลบุรี แต่แต่คนนาเกลือเนี่ยชอบมากเลยนะ ทำเป็นทุกบ้าน ชอบกินทุกบ้านเมนูปลา อ่ากับข้าวก็จะเป็นปลาทั้งหลาย หรือทะเลทั้งหลาย เพราะบ้านเราอยู่ติดทะเลน่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ